อบคุณเพื่อนๆนะคะ กัลยาณมิตรทุกท่าน มาชมธรรมชาติกันค่ะ วันนี้ป้าติ๋มเขียวขจีขึ้นคืนแล้วนะคะ เนี่ย ฝั่งโน้นก็ป่ากล้วยป้าติ๋มก็ปลูกกล้วยตามคะนานะคะ ตอนนี้ป้าติ๋มก็ มาไลฟ์สดชวนเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ นะคะ นะคะ ขอสู้ๆนะคะทุกคนค่ะ สู้ๆนะคะ แค่นี้นะคะทุกคนติภาพนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ ภาพสวยๆ <laughs> นะ พอดีมาเก็บผักนะคะก็เลยคิดได้โอ้อากาศดีอย่างนี้ต้อง ชมบรรยากาศช่วงเย็นนะคะเนาะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ เลยนะคะ เดือนละครั้งก็ว่าได้เนาะ หลังจากป้าติ๋มเคยไลฟ์มาแต่ก่อน ไม่ได้ไลฟ์นานนี่เพื่อนๆลืมป้าติ๋มแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ได้แต่ แสดงความยินดีกับเพื่อนๆเนาะ ที่ได้ นะคะ ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามา ชมนะคะยืนยันตัวตนนะคะ ป้าติ๋ม ต้องใช้เวลานะคะ การไลฟ์สดเนาะ เราต้อง มีเวลาเนาะค่ะเนาะต้องมีเวลา แล้งเนาะค่ะเนาะ พอแล้งก็พอฝนตกก็ ยังไปไถให้เพื่อนบ้านนะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ก็ หลังจากแล้งเนาะ ไม่มีน้ำนะคะป้าติ๋มก็ ไม่ค่อยได้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามา ชมนะคะ ยืนยันตัวตนนะคะ ป้าติ๋ม เนี่ยประมาณนี้ค่ะ ที่สวนป้าติ๋มนะคะ ที่นานะคะ ต้นกล้วยก็ล้มระเนระนาดเนาะ เพราะว่ามันแรงเนาะ สวัสดีค่ะ พามาชมบรรยากาศ ตามท้องนานะคะ สวัสดีค่ะป้าติ๋ม อันนี้กล้องก็ป้าติ๋มก็ถือเดินนะคะ ทุกคน นานมากนะคะทุกคน ก็ ไม่มีอะไรมากเนาะป้าติ๋มก็แล้งเนาะค่ะเนาะ พอแล้งก็พอฝนตกก็ ยังไปไถให้เพื่อนบ้านอยู่ ก็สิบเจ็ดนาฬิกากว่าแล้วเนาะ เนี่ย ธรรมชาติครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แล้วก็ผักยังไม่ได้ไถลงนากับเขานะคะ เพราะว่า มีช่วงหนึ่งแล้งก็เลยป้าติ๋มเห็นหญ้ามันงามก็เอาไว้ให้วัวก่อนเนาะ เอาโชว์ให้เพื่อนๆชมเนาะกันเนาะ <laughs> ที่นาป้าติ๋มนะคะทุกคน พามาชมมาตอนแรงเมื่อกี้ก็ กล้วยก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยงามเนาะมันแรงนะคะ ตอนนี้กำลังจะ มีที่ตรงไหนว่างๆก็ เอาหน่อกล้วยไปปลูกนะคะเนาะกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้า ต้นกล้วยก็ล้มระเนระนาดเนาะ เพราะว่ามันแรงเนาะ ทุ่งนานะคะ เนี่ยอีกสักพักก็จะเป็นทุ่งนาหว่านข้าวแล้วนะคะตอนนี้ก็ไว้ให้วัวกินหญ้าก่อนเนาะนะคะภาพนิ่งเนาะ ภาพนิ่งประสิทธิภาพนะคะสร้างรายได้ได้นะคะตอนนี้ป้าติ๋มก็ผ่านภาพนิ่งป้าติ๋ม ก็ปล่อยนะคะ ไม่ค่อยได้ดูแลเพราะว่า มันแล้งอะค่ะไม่มีน้ำรดมันร้อนนะคะ เครื่องป้าติ๋มร้อนป้าติ๋มก็เลย เครื่องเสียเนาะค่ะเนาะ <laughs> พูดง่ายๆคือเครื่องเสียป้าติ๋มก็ไม่ได้ละ มาชมธรรมชาติกันค่ะ วันนี้ป้าติ๋ม พามาชมนะคะ ลืมเอาขาตั้งกล้องมาก็ยังทุ่งนานะคะ เนี่ยอีกสักพักก็จะเป็นทุ่งนาหว่านข้าวแล้วนะคะตอนนี้ก็ไว้ให้วัวกินหญ้าก่อนเนาะ <laughs> ไม่ค่อยสวยเนาะค่ะเนาะ แล้งทีนี้ก็ เหี่ยว ก็ได้แต่ แสดงความยินดีกับเพื่อนๆเนาะ ที่ได้ มีที่ตรงไหนว่างๆก็ เอาหน่อกล้วยไปปลูกนะคะเนาะกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้ายังไม่ได้ไถลงนากับเขานะคะเพราะว่า มีช่วงหนึ่งแล้งก็เลยป้าติ๋มเห็นหญ้ามันงามก็เอาไว้ให้วัวก่อนเนาะถ้าฝนตกมาก็จะดีขึ้นจะมีน้ำเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็จะสบายๆจะชุ่มฉ่ำนะคะ <laughs> สบายๆของป้าติ๋ม ถ้าฝนตกมาก็จะดีขึ้นจะมีน้ำเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็จะสบายๆจะชุ่มฉ่ำนะคะ <laughs> สบายๆของป้าติ๋ม ขึ้นมาแล้วนะ บรรยากาศไปก่อนเนาะป้าติ๋มแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะ ขออภัย